เดี๋ยววันนี้นะ พวกเราต้องตั้งใจ เป็น กรณีพิเศษ แต่ตั้งใจก็ตั้งทุกวันนั่นแหละแต่วันนี้ พิเศษเยอะหน่อย คือให้เรา เอา วันที่หนึ่งถึงวันที่สาม ที่สี่ <coughs> มาเป็นตัวตั้ง แล้วก็ให้ พวกเราคิดพิจารณา จิตใจของตนเอง ว่าคะแนนของเราเนี่ย มันได้เต็มร้อยไหม ทำแต้มขึ้นมา มันตีตื้นขึ้นมาหรือว่ามันด้อยลง แล้วก็ให้สังเกตว่า ตอนที่เวทนา คือความเจ็บปวดมันเกิดขึ้น เราต่อสู้มันได้ด้วยความสบายใจ ด้วยความปีติสุข หรือไม่ ถ้ามันยัง ก็แสดงว่า จิตและอินทรีย์ ของเรามันอ่อนแอก็เรียกว่าอินทรีย์อ่อน พลังจิตมันอ่อน มันทำท่าจะสู้ไม่ไหว ให้เราจำจุดตรงนั้นเอาไว้ แล้วเราก็จะได้ทำข้อสอบวันนี้ซ่อมซ่อมแซม ตรงนี้ให้มันแข็งแกร่ง แล้วก็ อีกข้อที่สอง ใคร ที่เราเกิดอาการง่วง มันจะครึ่งหลับครึ่งตื่น หรือสติเราตรงนั้น มันขาดหายไป มันก็เลยทำให้เราในง่วง อยากจะหลับ อันนั้นก็คือจิตก็อ่อนแอ การที่บำเพ็ญตบะธรรม อินทรีย์ธรรม ตรงนั้นเราอ่อน เราก็จะซ่อมแซม วันนี้เราจะนั่งดูว่า ตั้งแต่ต้น จนจบ เราจะรักษาระดับจิต ที่เรามีความปีติมีความสุข เราไม่ หวั่นไหวต่อความตายไม่หวั่นไหวต่อความเจ็บ ไม่ได้หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น ในเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่ผ่านมา เราพร้อมอยู่เสมอ ตายเวลาไหนก็ได้ ยืนเดินนั่งเป็นเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าเป็นการตาย เราก็รับ สถานการณ์และเหตุการณ์นั้นได้ โดยที่เราไม่หวั่นไหวไม่ยำเกรงไม่เกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น เพราะเราอยู่แบบผู้รู้ รู้ตัวเดียวเท่านั้นแหละ เราจะชนะได้ทั้งหมด ตลอดระยะเวลา สามชั่วโมง ตั้งแต่ต้น เขาเรียกว่าต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เรายังรักษาสภาพจิตใจของเราไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ส่งจิตออกนอก ไม่อ่อนเพลียไม่หิวโหย ไม่ <coughs> หงุดหงิดรำคาญแล้วก็ไม่นั่งไม่ ไม่นั่งรอเวลาเมื่อไรจะหมดเวลาเวลาจะถึงเสียทีหรืออะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งมันเป็นอารมณ์ ที่ส่งจิตออกไปอยู่ข้างนอกไปอยู่ตามกาลตามเวลา ตามความต้องการของกิเลส อันนั้นคือคือเป็นสิ่งที่เราบกพร่อง เป็นสิ่งที่เราอ่อนแอ เพราะนั้นให้มันอยู่กับเราตั้งแต่ต้น ในท่ามกลาง และ ที่สุด จิตเราก็ยังอยู่กับตัวตนของจิตได้ คือมีสติระลึกรู้ อยู่ตลอดเวลา ถึงจะเรียกว่าการบำเพ็ญ การนั่งสมาธิภาวนา ถึงจะได้ว่าจิตรวมตั้งแต่ คณิกะอุปจาระ และถึงอัปปนา ความเป็นอัปปนาคือตั้งแต่ต้นจนจบ นี่คือความอัปปนาสมาธิ คือมันตัดขาดจากความฟุ้งซ่าน ตัดขาดจากความปรุงแต่ง คือมันตัดขาดหมดเลยมันไม่เอาอะไรแล้ว มันมีแต่จิตรู้จิตอยู่เช่นนี้ ถ้ารู้ก็รู้เรื่องของกาย กายก็คือกายเรา มันก็วนเวียนอยู่กายเรากับจิตเรา สัญญาทางโลก สัญญาณภายนอก ดินฟ้าอากาศภายนอกไม่ได้มันไม่ได้สำคัญเท่า อากาศที่มันอยู่ภายใน อันนี้คือถ้าเรารู้อยู่อย่างนี้ตั้งแต่ต้นจนอวสจนจบเวลา นั่นแหละเรียกว่า จิตรวมใหญ่เข้าสู่อัปปนาสมาธิ เราจิตก็จะมีแสงสว่างเกิดขึ้นแสงสว่างเกิดขึ้นจากปัญญาแสงสว่างสว่างเกิดขึ้นจากสติ แสงสว่างเกิดขึ้น นะ มันจะเกิดขึ้นกับกายกับใจ มันไม่ได้ไปเกิดขึ้นจากที่อื่น นี่แหละว่าแสงสว่างแห่งธรรมปรากฏขึ้นแล้ว สัญญาภายนอกเราไม่มี มีแต่ ปัญญาอยู่ภายใน อันนี้จิตก็เลยมีความสุข อันนี้ให้เข้าใจในหลักธรรม <coughs> ถ้าไม่นานเดียวพวกเราจะหลงประเด็น เราก็จะกลายเป็นกรรมฐานเวลา นั่งเอาเวลา คือเราจะไม่นั่งเอาเวลา แต่เราจะนั่งเอาธรรมะ ที่มันเกิดขึ้น เราจะนั่งเอาแสงสว่างแห่งธรรมที่จะเกิดขึ้นภายในดวงจิต มันก็เลยมีแต่เรื่องจิตกับกาย กายกับจิต กายกับจิต จิตกับกาย พิจารณากันอยู่อย่างนี้ จนสภาพร่างกายไม่ใช่จิต จิตไม่ใช่ร่างกาย มันก็เลยเหลือแต่จิตที่จะรู้อยู่ในจิต นั่นแหละคือผู้รู้ นั่นแหละคือความ สว่างแห่งปัญญา ความสว่างแห่งธรรมเกิดขึ้น นะ อันนี้ให้เข้าใจ เดี๋ยวต้อง ต้องทำให้มันเข้มแข็งวันนี้ ดีไหม ทำไมเสียงค่อย เออ เข้มแข็งหน่อย เข้มแข็งหน่อย เดี๋ยวมันจะเข้าทางกิเลส กิเลสมันต้อง ปราบและฆ่ามันด้วยความ เข้มแข็งอดทน อืม วันนี้ดีนะ วันนี้ยาวๆเลย สามชั่วโมง ดีมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันโกน คืนนี้ ให้พวกเราไปภาวนานะ คืนนี้คืนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันโกน มะรืนนี้วันพระ นะ แล้วก็ วันนี้เขาเรียกว่า หลอก คือพวกที่จะมากินข้าวตอกแตกเนี่ย ก็จะมาวันมาวันเนี้ย เยอะเยอะมาก แล้ว <coughs> วันพรุ่งนี้ ตอนกลางคืนอย่างนี้แหละ พรุ่งนี้นะ พวกเขาก็จะมาถึง เดินทางมา มาถึง ถึงโลกมนุษย์เรา แล้วก็ วันพระ เช้ามาอีกวันพระเนี่ยเป็นวันตักบาตร ทำบุญอุทิศกุศลแล้วก็ แล้วก็ ชักผ้าบังสกุล อันนี้ไม่เป็น เป็นกิจกรรม ที่พวกเรา ที่ได้มาบำเพ็ญเนี่ยจะได้ทำ เป็นกิจกรรมสำคัญมากถ้าใครไม่ได้มาก็ ก็น่าเสียดายนะ กลัว ญาติพี่น้องเขาจะผิดหวัง คือเดือนสิบมันเป็นเดือนที่ เขาปล่อยเปรตปล่อยผีขึ้นมา มาชิมอาหาร จากมนุษย์โลก ถ้าไม่นั้นเดียวมันก็จะจำรสชาติไม่ได้ เพราะนั้นการเดินทางเนี่ย มันก็เลยลำบาก ต้องเข้าใจพวกเขาหน่อย โลกันตะนรกอเวจีมหานรก เขาจวนจะถึงพวกเราแล้ว คืนนี้เนี่ย ใกล้จะถึง แล้วพรุ่งนี้เนี่ยตอนกลางคืนเวลาประมาณเดียวกันเนี่ย ไปถึงเที่ยงคืนพวกเขาก็จะถึง ถึงโลกมนุษย์ มันเดินทางยากมากเลยนะ พวกเราลองนึกดู พวกโลกันตนรก เขาก็จะมาจาก ใต้มหาสมุทร คือใต้มหาสมุทรอินเดียมหาสมุทร แปซิฟิกมาอะไรต่างๆก็ว่าไปคือเป็นก้นมหาสมุทรนั่นเอง พวกนี้ แล้วก็ลึกลงไปอีก ร้อยแปดพันโยชน์ แสงพระอาทิตย์ไม่มี แต่ไม่มีแสงใดๆเข้าไปถึงพวกเขาถึงเรียกว่าโลกันตะ คือโลกมืด เวลาเขาใช้กรรมเนี่ยเขาจะไม่มี ไอ้หูมันก็มีนะตามันก็มีแต่มันไม่มีแสงอะ เขาก็จะฝ้าฟาง เขาเริ่มเดินทางออกมาตั้งแต่ ขึ้นหนึ่งค่ำ ใช้เวลาเดินทางมาทั้งวันทั้งคืน แล้วตอนนี้จวนจะถึงละ แล้วอีกโลกหนึ่งก็คืออเวกีมหานรก อเวกีมหานรกนี้ จะอยู่ใต้ภูเขาใหญ่ๆ อย่างเช่น ภูเขาแถวเพชรบูรณ์ ภูชีฟ้า แล้วก็ ที่ตั้งของพระธาตุดอยตุง แล้วก็ดอย ดอยสุเทพและดอยอินทนนท์ แล้ว แถวที่ลำปางเนี่ยที่อะไรประตูผาประตูเผอ อืม คืออันนี้เป็น พวกอเวกีมหานรก แต่มันมาหลายที่นะทางอินเดียก็จะมาจากใต้ภูเขาชิจกูฏภูเขาน้ำแข็งหิมาลัย อะไรต่างๆเนี่ย คือถ้าอยู่ใต้ภูเขาเนี่ย จะเป็น พวกนรก ขุมใหญ่ๆพวกนี้ก็จะเดินทางขึ้นมาถึง จวนจวนจะถึงพวกเราเหมือนกัน เพราะว่า นรกพวกนี้เขาก็จะปิดทำการชั่วคราว เขาก็จะปล่อยสัตว์พวกนี้ขึ้นมาแต่ เขามีผู้คุมมาด้วย แล้วเขาก็จะมีโซ่ตรวนติดมาด้วย พรุ่งนี้ เวลาประมาณ นี่ละเวลาอย่างเงี้ยยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ขึ้นไปเนี่ย พวกเขาก็จะเดินทางมาถึงโลกมนุษย์ พอมาถึงโลกมนุษย์แล้ว เขาก็จะรู้ว่า จะไปที่ไหน จะไปวัดใด เขาจะไม่ปล่อยนะเขาจะไม่ปล่อยโซ่ออก แต่พรุ่งนี้นะเขาจะปล่อย เขาจะเอาตวน และโซ่โซ่ใหญ่ๆเท่าโซ่ที่เขาล่ามรถไฟเนี่ย เขาก็จะเอาไปกองไว้ ในในกลุ่มหนึ่ง จะมีผู้คุมอยู่ประมาณแปดคน แปดดูแล พวกสัตว์นรกพวกนี้ประมาณ แปดร้อยคน ต่อผู้คุมแปดคน เยอะมาก แล้วเขาปลดโซ่ตรวนออกเรียบร้อยเนี่ยมันจะกองเท่าภูเขาที่เราอยู่ หรือมากกว่า แต่ละกลุ่ม แล้วเขาก็จะ คุม ดูแลพวกเขาเนี่ยให้เข้ามาสมมติว่าเขาจะมาวัดป่าวังศิลาอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเข้ามา ทีละแปดร้อยคนทีละแปดหมื่นคน ก็แล้วแต่ ว่าพวกไหนมีมากมีน้อย แต่ทุกอย่างมันก็จะลงเลขแปด อันนี้คือเขาจะเดินทางมา เพราะฉะนั้นคืนนี้ถ้าพวกเราไม่นอนถ้าพวกเราไม่ไม่หลับ นะนั่งภาวนาไปเรื่อยๆนะพวกเราจะได้ยินเสียงโซ่ตรวน ดึกดื่นเที่ยงคืนเนี่ยดังกิ้งก้องกิ้งก้างเนี่ยน่าน่ากลัวนะ อืม พวกเราจะได้ยิน คือเราไม่ได้ไม่ได้ไปเข้าญาณเข้าฌานอะไรหรอก อันนี้เขาเรียกว่า เขาบันดาล ให้โลกมนุษย์ได้ตื่น ให้โลกมนุษย์ได้เห็นให้ได้ยิน แต่ถ้าหลับแล้วก็ตัวใครตัวมันนะ ไม่ได้ยิน อืม แต่ถ้าไม่หลับนั่นละ จะ พวกเราจะเห็น แต่มันก็จะมีเสียงรบกวนอยู่บ้าง นะ ถ้าหมามันไม่เห่าไม่หอนมาก ไม่อะไรมากเนี่ย พวกเราก็จะได้ยินชัด อืม แต่ ถ้ามันมีลมมีฝน พวกเราก็จะได้ยิน ค่อนข้างจะดีขึ้นจะชัดขึ้นอีกในระดับหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีฟ้ามีฝนเลย เสียงมันก็ยิ่งหนักแน่น อืม เดี๋ยวที่พักของพวกเรา นะ ถ้าใครมีแต่นอนเนี่ยมันจะมีการโยกเยกโยกเยก อืม มันจะไปเขย่า อืม ต้องมันก็น่ากลัวอยู่นะเออ อันนี้ให้ข้อมูล ให้พวกเราได้ไปเตรียมตัวว่าคืนนี้หนึ่ง คืนพรุ่งนี้หนึ่ง นะ พวกเราก็จะเตรียมตัวต้อนรับพวกเขาอย่าไปหลับนะ ถ้าหลับเดี๋ยวเขาจะหาว่าอ้าวไอ้พวกนี้มันมานอนเฉยๆนี่ เดี๋ยวไปหลับกันเลยก็หลับบ้างแหละก็ไม่ได้ไม่ได้ห้ามนะ ก็อยู่ไปสัก ใกล้ๆเที่ยงคืน จากนั้นมาเราก็ค่อยพักผ่อนหลับนอน แต่เขาก็เดินทางมาทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ แต่อันนี้อยากจะให้พวกเราได้รับทราบรับรู้ว่า ในโลกมนุษย์เราและจักรวาลโลกมันมีอะไรบ้าง สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านพูดว่าโลกมนุษย์ คือเป็นโลกที่สิ่งที่มีชีวิตอยู่ตัวเป็นๆ แล้วในแม่น้ำลำคลองน้ำมหาสมุทรก็จะมีพวกปูปลา ใช้ชีวิตเป็นๆ อืม แล้ว นอกเหนือจากที่ตาเรามองไม่เห็น หูเราไม่ได้ยิน อันนี้เขาเรียกว่า เรือหูเลียตา สิ่งนี้เรียกว่าโลกวิญญาณ โลกวิญญาณโลกมนุษย์เรามันมีอยู่หนึ่งส่วน แล้วโลกวิญญาณที่เรียกว่าจักรวาลโลก ร้อยแปดจักรวาลโลก มันมากมายกว่ากันเยอะขนาดนั้นละ นะ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่พวกเขาจะอยู่จะจริงจะได้พบญาติพี่น้องจะไปนรกสวรรค์จะไปอะไรต่างๆนานาต้อง โลกมนุษย์เท่านั้น เกิดเป็นมนุษย์เท่านั้นเอง อันนี้มันเป็นมันก็เลยโลกมนุษย์ก็เลยกลายเป็นโลกที่สำคัญอย่างมาก สำหรับที่จะไปดีไม่ดีจะชั่วจะเร็ว ก็จะมีโลกมนุษย์เรา ถ้าอุปมาให้เห็นภาพ ว่าโลกมนุษย์ที่เราอยู่กันเนี่ย ที่เรียกว่ามันอยู่ตรงกลางๆของจักรวาลโลก อุปมาให้พวกเราเห็น นะ พวกเรามีตัวตนคนคนหนึ่งเนี่ย สมมติตัวตนของพวกเราคนใดคนคนคนแต่ละคนเนี่ย ก็คือโลกหนึ่งใบ แล้วก็จะมีโลกมนุษย์ก็ก็จะก็จะเป็นจักรวาลโลก แล้วจะมีจุด ที่เป็นมนุษย์โลกอยู่ตรงกลาง ก็คือเท่ากับสะดือเนี่ย เขาเรียกว่าสะดือโลก เดี๋ยวกลับไปนี่ไปเปิดดูสะดือตัวเองนะ มันใหญ่ขนาดไหน อืม แต่อย่าไปเปิดก้นนะเปิดสะดือ เปิดดูหลุมสะดือ อืม แล้วตั้งแต่ สะดือขึ้นมาข้างบนเนี่ย นะก็เรียกว่า จากมนุษย์ขึ้นมาไปเป็นเทพเทวดามรรคผลนิพพานก็ว่าไป เป็นจักรวาลหนึ่ง แล้วต่ำลงไปจากสะดือลงไปหาฝ่าเท้า นะ แล้วก็ ที่ซ้ายขวาหน้าหลัง ล้วนแล้วแต่เป็นมหาสมุทร อันนี้คือจักรวาลหนึ่งเนี่ย มันจะมีโลกมนุษย์ของเราเนี่ยอยู่ในจักรวาล มันจะเท่า หลุมสะดือของแต่ละคน ที่มนุษย์เราอยู่กันทุกวันนี้ อืม แล้วจะมาหลงไหลเอาอะไรอ่ะนิดเดียวเองอ่ะ แล้วสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันใหญ่โตมโหฬารเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาข้างบนนี่ก็เยอะมากใช่ไหมก็เรียกว่าสุดขอบจักรวาลก็คือสุดละตรงนี้ อืม แล้วก็ลงไปฝ่าเท้าก็สุดแล้ว อืม แล้วจะดีจะชั่วอะไรต่างๆนานาก็ก่อเกิดขึ้นจากตรงกลาง พระพุทธเจ้าท่านถึงมาค้นพบทางสายกลาง อืม ที่ว่าเป็นมัชฌิมาก็คืออยู่ตรงนี้เลย เพราะนั้นพวกเราตั้งใจกันบำเพ็ญอยู่ทุกวันนี้ เพื่อเพื่อจะได้รู้ว่าเราจะไปไหนกันแน่ ในจักรวาลนี้ อืม อ่า เดี๋ยวเราก็รู้เดี๋ยวมันก็รู้เอง ว่าจะไปที่ไหน นะ อ้าว ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวให้ พวกเราไปเข้าห้องน้ำ ไปภาวนาเด้อ สาธุเจริญในธรรม อืม